อันนี้ก่อการบุญก็ได้ทำการสร้างโบสถ์มา
นี่ รู้จักพี่เมธียัง
สัมภาษณ์
ครับ
อาจารย์
ครับนี่อาจารย์เผ่าครับเป็นคนออกแบบและควบคุมการผลิต
ครับ
ควบคุมการผลิตก่อสร้าง
ก่อสร้าง ไม่ใช่ผลิตหนังเว้ย
ทุกชิ้นเป็นสิ่งที่อาจารย์
ข้างอาจารย์นี่ก็คนสำคัญเหมือนกันใช่ไหมอาจารย์
เมธีเป็น
นี่
มาช่วยทาสีให้มีสีสันวันนี้
เป็นใครอาจารย์ต้องรบกวน
เป็นสถาปนิกจบสถาปัตย์จุฬารุ่นเดียวกันคุณเม้ธีสกาวแสงอดีตประธานชมรม
ชื่อ โอ
วงดนตรี
ซียูแบนโอ
ซียูแบน ประธานช้มรมดนตรีสากล
คือ ขอถามนอกเรื่องหน่อย
สมัยคุณศรีตลา
โอ
ดังๆอ่ะ
โอ้เรื่อง
้
จิตติมาเจือใจ
วุฒิ
โอ
จิตติมาเจียใจรุ่นเดียวกันเนี่ยแหละ
้
โอ้ยต้อง
เมื่อก่อนเป่าทำเป็ดได้
เกาะแถวพี่ตาอะไรอย่างเงี้ยเลยฮะ
ฮะ
ต้องเป่าทั้งเป็ดนะฮะ
พวกนั้น
ใคร
เมื่อก่อนก็เป่าทำเป็ด
ตาไหน
นั่นลูกทุ่งถาปัดไม่ใช่นี่ก็ซียูแบน
ไม่ใช่ในซียูแบนซียูแบน
ซีแบนซีแบน
อ๋อคุณแก้วไม่ใช่ใช่ไหมไม่คนละสายใช่ไหม
ออกแบบนานไหมอาจารย์สวยมากโบสถ์สวยมาก
ฮะ ก็
สุดยอด
กี่ปีแล้วฮะ
ออกแบบไม่นานหรอกแต่มันสร้างนานนี่เหนื่อย
สร้างนาน
อยากให้สร้างสัก5 ปีพอนี่มัน6 ปีแล้ว
โอ้โหอาจารย์
นี่
ต้อง
เลย
กล่าวว่า
ขนาดนั้นเลยนะ
จบแล้วใช่ไหม
อย่าให้เกินอีก2 ปีให้จบต้องมาช่วยกันทำบุญ
อ้าวลง
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว กี่เปอร์เซ็นต์แล้วอาจารย์
แบ่งเวลาให้อาจารย์ไปทำที่อื่นบ้าง
ความในใจของอาจารย์เผ่านะ
มาตั้งแต่วันแรกก่อนตอกเสาเข็มอีก นะครับเรากำลังจะมีการแห่กฐินนะ
อยู่ไหนอ่ะ
นะครับ ที่สำคัญคือนี่ครับ ตรา
นี่ตาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ60 พรรษา เอาไว้สุดท้ายค่อยใส่สีสันให้เหมือนจริงมีปิดทองนะมีรับสั่งจาก การ อนุญาตให้ใช้ตราเนี่ยบอกว่าจะต้องทำสีให้เหมือนตราจริง
ท่านพระราชทานมา
โพสต์หนังสือลงในไลน์ก่อการบุญเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
เป็นหลักฐานว่า
ต้องปีนขึ้นไป
ท่านได้อนุญาตแล้ว
จริงๆไม่ใช่เอามาติดเอง
อนุญาตแล้ว เพราะปี58เนี่ยจุฬามาทอดพระป่าแล้วอธิการบดีจุฬาเนี่ยกราบบังคมทูลสมเด็จพระเทพ เพื่อขอตราสัญลักษณ์ มาประดับหน้าบันเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน แล้วท่านก็อนุญาตก็ตอบมาเป็นหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษร แล้วก็ระบุมาว่าให้ใช้สีเนี่ยเหมือนตา
เหมือนจริง
เหมือนจริง เพราะก็ตอนนี้ยังไม่ทำ